สุดท้ายรายการของเรานะครับ วันนี้มีท่านผู้ชมส่งข้อความมาหาเราอะนะครับ
ครับ
เอ่อเป็นข้อความที่น่าสนใจและอยากจะให้คุณโกศวัฒน์ช่วยนะครับในเรื่องของคดีหน่อยนะครับเขาบอกว่าสอบถามได้ไหมคะ
ครับ
วิธีการสืบทรัพย์ลูกหนี้ทำอย่างไร
ครับ
นะครับเอ่อเพราะว่าเขาขายสินค้าให้ลูกค้าแล้ว ลูกค้าไม่จ่ายเงิน ก็เลยไปศาลเพื่อประนีประนอมยอมความแต่ลูกหนี้ก็ยังไม่ชำระเงินอีก ดังนั้นดิฉันเลยไปศาลศาลเลยบังคับคดี ตอนนี้เรื่องอยู่ที่บังคับคดีค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเจ้าหนี้ต้องสืบทรัพย์เอง ซึ่งยากมากเลยจะไปจ้างทนายก็ไม่ไหวยอดหนี้แค่หมื่นห้าอยากทราบว่ามีวิธีการสืบทรัพย์จากเจ้าหนี้อย่างไรรบกวนหน่อยครับ
โอ้ เป็นคำถามที่ดีมากนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับทางบ้านที่ถามเข้ามาในรายการอย่างนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่าท่านขายของแค่ หมื่นห้าพัน บาท
อืม
แต่ว่าถูกเบี้ยว แล้วต้องไปเป็นคดีไปฟ้องติดตามเอาเงินคืน
ครับ
นะ บางครั้งเนี่ยเราเสียเวลาเท่าไหร่ที่จะไปติดตามเงิน หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ทีนี้พอไปดำเนินคดีแล้วปณีประนอมตกลงแล้วปรากฏไม่ใช้อีก ต้องไปสู่การบังคับคดีนะครับ
ฮะ
เจ้าพนักงานบังคับคดีก็ว่าต้องไปสืบทรัพย์มา
ครับ
โดยบอกว่าขอให้ไปดำเนินการเอง
โอ้ใช่ครับ
ถ้าจะต้องไปจ้างคนทำอีก ก็คิดว่าโอ้โห มันจะโดนค่าจ้างเท่าไหร่ ดังนั้นอัยการมีวิธีแนะนำนะครับ
ครับ
ประการแรกนะครับ เอ่อ ท่านชนะคดีแล้วนะครับ ท่านไปที่เจ้าพนักงานบังคับคดีแล้ว แปลว่าท่านมีคำพิพากษาให้ท่านชนะคดีแล้ว
ครับ
นะ แล้วก็ท่านก็มีหมายบังคับคดีแล้วนะครับ ตามที่ศาลตัดสินให้ ท่านถือคำพิพากษาและหมายบังคับคดีเนี่ยครับ คนที่ท่านฟ้องบ้านอยู่ที่ไหน บ้านเลขที่เท่าไหร่
อืม
นะครับ เอ่อ อยู่ในจังหวัดไหน อำเภอไหน ตำบลไหน ท่านลงไปดูครับว่าถือหมายบังคับคดี ถือคำพิพากษาไปสำนักงานที่ดินเลยครับ ไปขอตรวจกรรมสิทธิ์ว่าบ้านที่เขาอยู่เนี่ยเป็นของเขาไหม
ครับ
นะครับ เราไปทำเองได้เลยนะครับ ไปหาเจ้าพนักงานที่ดินเลยว่าขอตรวจหน่อย
อืม
ดิฉันมีเอ่อหมายบังคับคดี ดิฉันมีคำพิพากษาแล้วนะว่าดิฉันจะต้องบังคับคดี ขอทำเองเลยครับ ไปเดินไปทำแล้วก็ตรวจว่าบ้านที่เขาอยู่เนี่ยเป็นชื่อเขาไหม ถ้าใช่นะครับ ท่านกลับไปแจ้งเจ้าพนักงานบังคับคดีนำไปยึดบ้านเลยครับ
อืม
เพื่อที่จะขายทอดตลาดเอาเงิน หมื่นห้าพัน บาทมาคืนท่าน
ครับ
นะครับ หรือไปขอตรวจครับที่กรมที่สำนักงานที่ดินเขาอาจจะตรวจที่อื่นว่าอ้าวชื่อนี้นามสกุลนี้มีที่ดินอยู่ตรงไหนอีกนะครับ
อืม
บ้านไม่ใช่อาจจะอยู่ที่อื่น เราสามารถไปนำยึดครับ แล้วถ้านำยึดแล้วไม่เอาเงินมาชำระก็ขายทอดตลาด
ครับ
เจ้าพนักงานขายบังคับคดีขายทอดตลาดได้เท่าไหร่ก็จะเอาเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน พร้อมดอกเบี้ย ปกติศาลจะตัดสินนะครับว่าให้ชดใช้ดอกเบี้ยตั้งแต่วันที่มีคำพิพากษาจนกว่าจะชำระเสร็จ ท่านก็จะได้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยนะคืนด้วย เพราะฉะนั้นง่ายๆนะครับ ถือคำพิพากษาครับ ไปสำนักงานที่ดิน ไปขอ สืบทรัพย์นะครับไปขอตรวจพอเขาเจ้าพนักงานที่ดินเห็นแล้วเขาจะดำเนินการให้ท่านครับ
ครับ เอาละครับนี่เป็นเรื่องราวแล้วก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลทั้งคำแนะนำแล้วก็ความคืบหน้าทางคดีที่หมอความมหาชนวันนี้นำเสนอแก่ท่านผู้ชมนะครับติดตามได้ใหม่วันอาทิตย์นะครับเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านโกศลวัฒน์อิรุจันยงโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
แล้วเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับใครมีที่อยากจะร้องเรียนเรื่องคดีก็สามารถ inbox มาได้เลยครับ Facebook ครับหมอความมหาชนและดูย้อนหลังได้ในชื่อเดียวกันขอบคุณทุกท่านในการติดตามรับชมลาไปก่อนสวัสดีครับ